สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โดดเด่นอ่านให้ฟัง นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ EP นี้เป็นตอนที่ 5 ของหนังสือที่มีชื่อว่า Brief History of Love จิตวิทยาเคมีทางความรักของดร.เลียสลากีนะฮะ ตอนที่ 5 มีชื่อว่า ธรรมชาติของมนุษย์เกิดมามีคู่เดียวจริงไหม เนื่องจากเป็นหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาทางความรักนะครับ เนื้อหาอาจจะลึกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นลามกนะฮะ ฟังแล้วอาจทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ รวมไปถึงสัตว์ร่วมโลกอื่นๆด้วยนะครับ เพราะเรื่องเพศเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกท่านอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าฟังจบอาจทำให้ท่านผู้ฟังเข้าใจอีกแง่มุมหนึ่งของเรื่องเพศไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะฮะ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ เราได้เห็นแล้วว่าสารเคมีแห่งความรัก ก่อให้เกิดประสบการณ์ความหลงไหลและความปรารถนาแรงกล้าในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์ได้อย่างไร พร้อมด้วยเหตุผลข้างเคียงทั้งหมดที่มาพร้อมกัน อย่างไรก็ตาม น่าเสียดายที่ความหลงไหลนี้มักอยู่ได้ไม่นาน หากเราวาดกราฟ ซึ่งแสดงความเข้มข้นของความตื่นเต้นและความปรารถนาต่อคู่รักคนใดคนหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งอาจเป็นระยะเวลาหลายเดือนหรือหลายปี ในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์ เมื่อสิ่งเร้าทั้งหมดเป็นสิ่งใหม่ ความเข้มข้นของความตื่นเต้นจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ นั่นคือมันมากขึ้นในอัตราที่เพิ่มขึ้น ช่วงเวลานี้ถูกกำหนดให้เป็นช่วงตกหลุมรัก คือเวลาที่คุณต้องการอยู่ด้วยกัน สัมผัสกันตลอดเวลา และคิดถึงเมื่อห่างกัน มีผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกัน เช่น อาจเกิดภาวะซึมเศร้า หงุดหงิด นอนไม่หลับ เบื่ออาหาร ช่วงเวลาของการตกหลุมรักนี้อาจอยู่ได้ตั้งแต่ 6 ชั่วโมงถึง 2 ปี แต่โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ได้ประมาณ 1 ปี ในช่วงตกหลุมรัก เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างออกซิโตซินเริ่มอิ่มตัวเพียงพอ เราอาจเข้าสู่โหมดระยะแห่งการผูกพัน มีความพยายามที่จะประสานความสัมพันธ์ให้เป็นทางการ และอยู่ด้วยกันเป็นประจำ โดยปกติแล้วคู่รักจะตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน แต่งงานกัน และให้กำเนิดบุตร ในช่วงระยะแห่งการผูกพัน กราฟความปรารถนาและความตื่นเต้นจะยืดตรงไป นั่นคือความตื่นเต้นที่เพิ่มขึ้นจะหยุดลง และคงที่ในระดับหนึ่ง และเมื่อเวลาผ่านไประยะเวลาการตกหลุมรักจะสิ้นสุดลง และถูกแทนที่ด้วยความใกล้ชิด และกิจวัตรประจำวันที่สม่ำเสมอ พอเวลาผ่านไปหลายปี กราฟของความตื่นเต้นและความปรารถนาอาจลดลงปานกลาง การลดลงนี้มีลักษณะเฉพาะคือระยะห่างทางอารมณ์และทางกายภาพที่จะเริ่มเกิดขึ้นช้าๆซึ่งมาพร้อมกับการสัมผัสทางกายภาพและเรื่องเพศที่หายไป และอาจนำไปสู่ความใกล้ชิดที่ลดลงอย่างมาก ในยุคปัจจุบันเราเป็นอิสระจากข้อจำกัดและคำสั่งของศาสนาและวัฒนธรรม ระบบการสมรสแบบสถาบันใดก็ตามมีโอกาส 50% ที่จะแตกสลาย โดยโอกาสหย่าร้างจะสูงในช่วง 5 ปีแรกของการแต่งงาน ทุกๆ 5 ปีที่คุณอยู่ด้วยกันจะเพิ่มโอกาสที่คุณจะใช้ชีวิตร่วมกันได้ตลอด 5 ปีข้างหน้าดังที่เราได้เห็นแล้วตามสถิติ แล้ววิกฤตการณ์ส่วนใหญ่ที่คู่สมรสทั่วโลกจะประสบเริ่มต้นขึ้น 3 ปีหลังจากคลอดบุตรคนแรก บางคนบอกว่ามันเป็นผลมาจากกิจวัตรหรือความเสื่อมของความสัมพันธ์ แต่เราเข้าใจแล้วว่าฮอร์โมนสารเคมีและเซลล์ประสาทมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักเมื่อเวลาผ่านไป และเหตุใดกราฟของความตื่นเต้นและความหลงไหลจึงลดลง หากปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นสากลมาก ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะหยุดและถามว่าสมองของเรา ได้รับการโปรแกรมจากมุมของวิวัฒนาการเพื่อให้ตื่นเต้นและรักคนคนเดียวกันตลอดชีวิตของเราหรือไม่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผลข้างเคียงที่น่าผิดหวังที่สุดของสารเคมีแห่งความรัก คือปรากฏการณ์ของความอดทนที่ลดลง เมื่อคุณใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นคุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับคู่ของคุณมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งเร้าของเขาหรือเธอที่มอบให้ไม่ใช่เรื่องใหม่อีกต่อไป ระดับโดพามีนและเซโรโทนินที่ปล่อยออกมาในสมองของคุณเพื่อตอบสนองต่อคู่รักจะลดลง ระบบการให้รางวัลหรือระบบโดพามีนในสมองนั้นชอบความแปลกใหม่และความหลากหลาย ทุกสิ่งทำให้เราเบื่อหน่ายไปตามกาลเวลา ผลกระทบที่ทำให้ความตื่นเต้นทางเพศลดลงกับคู่ครองประจำและการเพิ่มขึ้นของความตื่นเต้นทางเพศกับคู่ครองใหม่ที่เรียกว่าเอฟเฟกต์คูลิสหรือเอฟเฟกต์ความอิ่มตัวทางเพศที่มีอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทั้งหมด เราได้กล่าวถึงเอฟเฟกต์คูลิสแล้วในบทแรกๆและเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำความคุ้นเคยกับเจ้าสายไฟโบราณอันทรงพลังนี้ซึ่งวิวัฒนาการได้ฝังอยู่ในสมองของเราและเป็นสาเหตุของหัวใจที่แตกสลายอย่างน้อย ครึ่งหนึ่งในโลก ในช่วงค.ศ. 1950 นักวิจัยแฟรงค์ บีสและลิสเบธ จอร์แดนจากมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ในสหรัฐอเมริกาได้ทำการศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับความตื่นเต้นทางเพศของหนูตัวผู้ ในระหว่างการทดลองหลายครั้ง พวกเขาวางหนูตัวเมียตัวหนึ่งที่กำลังติดสัดไว้ที่กรงที่มีหนูตัวผู้ และวัดว่าหนูตัวผู้ใช้เวลานานแค่ไหนในการหลั่งน้ำอสุจิ ในช่วงของการทดลอง หนูตัวผู้จะถูกนำเสนอพร้อมกับหนูตัวเมียตัวเดียวกันในแต่ละครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้น่าทึ่งมาก ในการทดลองครั้งแรกกับหนูตัวเมียตัวเดียวกัน แต่ละครั้งที่หนูตัวผู้ผสมพันธุ์จะใช้เวลาในการหลั่งนานขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด พบว่าหนูตัวผู้ไม่เข้าใกล้ตัวเมียอีกต่อไป และไม่พยายามผสมพันธุ์ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามในการทดลองครั้งที่สอง เมื่อมีการนำหนูตัวเมียตัวใหม่ให้กับหนูตัวผู้ทุกๆ4วัน คู่รักที่กระตือรือร้นก็เกิดขึ้นอีกครั้ง และดำเนินต่อไปจนกระทั่งหมดแรง และถึงแก่ความตาย ปรากฏการณ์ความอิ่มตัวทางเพศไม่ได้พบเฉพาะในหนูเท่านั้น ยังพบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลากหลายชนิดด้วย แต่เหตุใดปรากฏการณ์นี้จึงเกิดขึ้นตั้งแต่แรก ทำไมผู้ชายถึงหลั่งเร็วขึ้นกับผู้หญิงคนใหม่ และช้าลงกับผู้หญิงคนเดิม คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในสมองด้านอารมณ์ ในระบบโดพามีนของสมองผู้ชาย จะปล่อยโดพามีนในระดับที่สูงขึ้น ทั้งก่อนและระหว่างการถึงจุดสุดยอดกับผู้หญิงคนใหม่ และปล่อยโดพามีนในระดับที่ต่ำกว่ากับผู้หญิงที่เขาเคยสัมผัสมาแล้ว ถึงตอนนี้เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องผู้ชาย แล้วผู้หญิงล่ะ ผลของคูลิชปรากฏชัดเจนในตัวของพวกเธอหรือไม่ พวกเธอชอบสิ่งใหม่กว่าสิ่งคุ้นเคย หรือพวกเธอชอบที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า กว่า 30 ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจทดลองว่าผู้หญิงมีความอิ่มตัวทางเพศหรือไม่ ในช่วงปลายคศ 1980 นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียในแคนาดา นำหนูพุกพรหมจารีที่กำลังติดสัด ไปวางไว้ในกรงขนาดใหญ่ที่แบ่งออกเป็น3ห้อง ตัวเมียถูกวางไว้ตรงกลาง และทั้งสองข้างมีช่องทางเดินทางเดียว ซึ่งมันสามารถผ่านไปยังห้องข้างเคียงได้ มีเพียงตัวเมียเท่านั้น ที่สามารถเลือกห้องที่ต้องการเข้า ในช่วงเริ่มต้นของการทดลอง นักวิจัยได้วางหนูตัวผู้ไว้ในห้องขวามือ ตัวเมียซึ่งมีภาวะเจริญพันธุ์ มันจะเดินเข้าไปในห้องตัวผู้ ผสมพันธุ์ และผูกพันกันด้วยสารออกซิโทซิน และปล่อยออกมาในสมอง ระหว่างการถึงจุดสุดยอด หลังจากกระบวนการผูกพันและตกหลุมรัก ตัวเมียได้เข้าไปหาตัวผู้ตัวเดิมอย่างสม่ำเสมอ ในขณะเดียวกันทุกๆ 2-3 วัน นักวิจัยนำหนูตัวใหม่ที่น่าประทับใจเข้าไปในห้องด้านซ้ายมือ และคอยสังเกตว่าตัวเมียจะเข้าไปหาตัวไหนบ่อยกว่ากัน สิ่งแรกที่นักวิจัยสังเกตเห็นก็คือความแตกต่างจากผู้ชายที่จะกระโจนลงมือทันที ตัวเมียจะอ้อยอิงอยู่และไม่รีบเร่งที่จะไปไหน มันจะตรวจสอบ เปรียบเทียบ คัดเลือกตัวผู้อย่างรอบคอบ ในที่สุดนักวิจัยพบว่า ตัวเมียกลับไปหาตัวผู้ตัวแรกที่เคยผสมพันธุ์ด้วย แต่บางครั้งก็สำรวจตัวผู้ตัวใหม่ในห้องซ้ายมือ และผสมพันธุ์ด้วย หากตัวผู้ตัวใหม่นั้นน่าสนใจเพียงพอ นักวิจัยสรุปว่าเอฟเฟกต์คูลิสนั้นมีอยู่ในผู้หญิงเช่นกัน แต่อยู่ในระดับปานกลางเมื่อเทียบกับผู้ชาย จิตใจของผู้หญิงยังได้รับความสุขและรางวัลจากการสัมผัสกับสิ่งกระตุ้นใหม่ๆเช่นกัน แต่เนื่องจากเธอต้องแบกรับภาระทั้งหมดในการตั้งครรภ์ การให้กำเนิด การเลี้ยงดูลูก เธอจึงมีการคำนวณและเลือกคู่ครองเป็นอย่างดี เนื่องจากการเดินสายเอฟเฟกต์คูลิ่งนั้นแข็งแกร่งมาก สังคมจึงสร้างข้อห้ามทางสังคมเพื่อป้องกันการล่มสลายของความสัมพันธ์ และความเสียหายต่อโครงสร้างครอบครัว เนื่องจากสังคมส่วนใหญ่เป็นสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ จึงมีข้อห้ามที่เข้มงวดที่สุดกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ในยุคปัจจุบันของเรา ด้วยความอ่อนแอของสถาบันศาสนา และการเพิ่มขึ้นของอินเทอร์เน็ต ความท้าทายใหม่ๆ ก็เกิดขึ้นกับจิตใจมนุษย์ การค้นหาคู่ใหม่นั้นง่ายกว่า ความเร็วของการโต้ตอบของเราเพิ่มขึ้น และความสามารถของเราในการหลบซ่อนก็เช่นกัน ในยุคเทคโนโลยี โอกาสในการแสวงหาความสัมพันธ์ทางเพศ หรือทางอารมณ์กับผู้อื่นอยู่ในมือถือคุณ เนื่องจากความหึงหวงยังไม่ถูกกำจัดออกจากคลังอารมณ์ของเรา เพราะในแง่วิวัฒนาการมีเวลาผ่านไปไม่มากพอ ยังเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะยอมรับความจริงว่าคู่รักที่เรารักมากนั้นมีความสุขกับความสัมพันธ์อันเปี่ยมด้วยความรักกับผู้อื่น นี่คือสาเหตุที่เราพบว่าตัวเองอยู่ในยุคที่ยากลำบากสำหรับความสัมพันธ์ ระดับความมั่นใจของเราลดลง แต่จิตใจของเรากลับเต็มเปี่ยมด้วยสิ่งเร้าตลอดเวลา โอเคครับ ก็ตรงไปตรงมานะฮะ สังคมยังให้ความสัมพันธ์กับสถาบันครอบครัว จารีตประเพณี ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะฮะ แต่ด้วยโลกและวิวัฒนาการที่เปลี่ยนไปมาก สิ่งเร้าต่างๆ มีอยู่มากมายทั้งรอบตัวและออนไลน์ จากงานวิจัยต่างๆ ก็ชี้ให้เห็นว่า ในส่วนลึกๆของมนุษย์แล้ว ก็ยังมีความต้องการความตื่นเต้นและสิ่งใหม่ๆให้เข้ามาในชีวิตนะฮะ แต่อย่างไรแล้วก็อยากให้ฟังไว้เพื่อเป็นความรู้นะฮะ ส่วนตัวผมเองก็ยังสนับสนุนการมีครอบครัวที่อบอุ่น การซื่อสัตย์ต่อกันและกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยเราให้คุณค่ามาตลอดนะฮะ โอเคครับผม EP นี้ก็จบลงนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ